ไอ้ฝนพารวยครับดาพารวยครับ
อืมโอ้ค่ะเอา
ต้องถือกัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ฝนพารวยกับดาพารวยเนาะอันนี้เพิ่นนำปัจจัยมาร่วมถวายนำปู่เนาะค่ะเนาะรายชื่อก็มีอยู่ในนี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยว
ครับ ครับ ครับ
แม่ครูก็สิเอาขึ้นให้ปู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ครับ
มีรายชื่ออยู่เด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ขอให้ครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อโดยบุญบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาปกปักรักษาลูกหลาน ทั่วโลกขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะสาธุค่ะสาธุค่ะนี่ล่ะได้รับแล้วเด้อค่ะเด้อนี่รายชื่อก็อยู่ในนี้ล่ะค่ะเพิ่นเขียนรายละเอียดให้อยู่ค่ะ
สา ธุ ครับ
อันนี้ก็สิได้ถวายให้ปู่ก็สิได้เฮ็ดต้นเงินไปร่วมถวายทางวัดป่าโนนจำปานำแล้วก็วัดปู่เททอง
ครับ ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็สิได้สร้างหอระฆังนำมันอยู่ใกล้ๆกันกับกับหม้องสร้างพญานาค
ครับ อ๋อครับ
พญานาคเพิ่นก่อขึ้นแล้วล่ะค่ะ อันกำลังเริ่มแล้วค่ะ เริ่มค่อยเป็นค่อยไปสัญญากันห้าหกเดือนนี่ล่ะ
ครับ
ห้าเดือนบ่แม่นหกดอกค่ะ สัญญากันห้าเดือนน่าสิแล้วก่อน
ครับ
แล้วบัดนี้ไปเบิ่งมื้อนั้นไปปู่ก็ไปนำไปเพิ่นเห็นหอระฆังแตกร้าวหมดนั่นน่ะค่ะหอระฆังเพิ่นใกล้ๆกัน
อ๋อ ครับ ครับ
ใกล้ๆกันกับอั่นหม้องสร้างพญานาคใกล้ๆกับอั่นเขาเอิ้นโบสถ์เดะเนาะขำเนาะแม่นบ่
ครับ
อืมนั่นล่ะ
ลงไปเลย ลงไปเลย
นั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยว่าปู่ก็เห็นดีเห็นงามนำเลาว่าเอออันนี้ก็สิสร้างก่อนประตูโขงเลาว่า
ครับ
สิสร้างร่วมกันไปกับอั่นกับพญานาคพญานาคกำลังสิสร้าง แล้วก็หอระฆังนี่เราไปปรับปรุงขึ้นหั้นนะไปบูรณะใหม่มันแตกมันร้าวหมดจั่งซี้น่ะค่ะก็เลยว่าปู่ก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดอันนี้นำว่าซั้นเฮ็ดตัวนี้นำเพราะว่าสิค่อยค่อยเฮ็ดให้มันดีขึ้นนั่นล่ะช่วยบูรณะไปอันใดบ่ดีประตูโขงก็สิเฮ็ดเพราะว่าประตูโขงโขงมันก็เป็นงานใหญ่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็ได้ใช้งบหลายค่ะก็เลยเฮ็ดตัวนี้ก่อนถนนหนทางก็ไปติดต่อแล้วล่ะค่ะของทาง
ครับ
อบต. เพิ่นก็ออกมาเบิ่งแล้ว
ครับ
ค่ะมันเป็นเส้นทางน่ะขอทางเพิ่นมาเนาะมันก็ไปยากมายากมันบ่สะดวกสบายสำหรับ เอฟ ซี ผู้ไปผู้มาหาปู่นี่ล่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังปิดอยู่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ก็ติดตามนำช่องนี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็ช่องดาพารวยแล้วก็ของไผก็ฝนพารวยอันนี้ของไผค่ะ
ดาพารวย ฝนฝนพารวยครับ
ก่อนพารวย
ค่ะของพรพารวยกับ
เบิกทรัพย์นาคี
ค่ะของเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะเนาะติดตามนำช่องเพิ่นนั่นล่ะค่ะแล้วมีหยังข่าวสารอิหยังก็ติดตามนำช่องเพิ่นเด้อค่ะเด้อหลายช่องนั่นล่ะก็มีอันใดดีๆปู่ก็สิบอกล่ะแหม
ครับ ครั
<laughs> ก็บ่ปิดบ่บังดอกบ่ได้มาผู้ลางคนว่าโอ้บ่คือมาด้วยตัวเองว่าซั้น
ครับ
เออเราเราติดตามนำช่องก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังได้ยินนำกันคือเก่าคือเพิ่นสงสัยว่ามื้อนั้นปู่ท้วงเนาะปู่เพิ่นละท้วงว่าจั่งซี้ปู่ท้วงว่า
ครับ
รถน่ะ อั่น รถน้ำเด้อเขาสิมาถวายว่าซั้นสิถวายน้ำปู่ต้องเอาจั่งซี้ว่าซั้นต้อง อั่น เบิ่งท้ายรถคันนั้นล่ะ
จ้ะ
คันใดเอาน้ำมาถวายพ่อก็คันนั้นล่ะเลาเลยว่าจั่งซี้เพิ่นถวายน้ำรถหนึ่งค่ะบัดนี้เจ้าของเจ้าของผู้เพิ่นมาถวายนี่เพิ่นมีโรงน้ำอยู่แต่ว่ามันมันอยู่คนละจังหวัดเนาะมันไกลเพิ่นก็เลยว่าให้เอาอยู่อุดรนี่ค่ะเพิ่นก็เลยมาส่งท้ายรถเพิ่นอยู่ข้างรถมีสองสามข้างรถมีสองสามแต่ว่าหน้ารถมีเก้าห้าเก้าสี่ค่ะเก้าห้าเก้าสี่นั่นล่ะค่ะเลขรถเลขรถส่งน้ำมื้อเช้านี่ล่ะเพิ่นเอามาส่ง
งวดสิมาแม่นบ่ค่ะ
ค่ะนั่นล่ะค่ะมีเก้าห้าเก้าสี่ข้างรถก็คือสองสามหามันเป็นคือเก่าเนาะงวดก่อนเพิ่นก็ท้วงมาจั่งซี้ล่ะเลขรถแม่สมพรกับของมหาเฮงออกทั้งสามตัวเลย
อืม
งวดนี้ปู่ก็เลยว่าโอ้ยรถน้ำสิมาถวายพ่อสิออกอยู่ อั่น รถนั่นล่ะเบิ่งเอาโลดอยู่รถว่าซั้นแต่ว่าเลขรถเพิ่นที่แท้จริงของผู้ อั่น ผู้เพิ่นถวายน้ำนี่แปดศูนย์สอง
ค่ะ
ค่ะแปดศูนย์สองค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นท้วงเพิ่นท้วงว่าจั่งว่าบ่ทันถามรายละเอียดปู่เลาก็ท้วงมาจั่งซี้เนาะ
ครับ
อันนี้คือปู่เลาท้วงมาจั่งซี้เลาว่า อั่น นั่นล่ะอยู่อยู่ อั่น รถนั่นล่ะเขาสิมาถวายพ่อนั่นล่ะอยู่รถน้ำนั่นล่ะเลาเลยว่าจั่งซี้รถน้ำนี่คำว่ารถน้ำนี่เจ้าของรถเพิ่นผู้มาถวายเนาะแปดศูนย์สองแต่ว่ารถเขาแก่มาส่งแก่มาส่งเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมันต่างจังหวัดเนาะเพิ่นมาบ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ซื้อน้ำก็เลยเก้าห้าเก้าสี่แต่ว่าข้างรถคือสองสามค่ะนี่ล่ะเพิ่นก็ว่าฝากติดตามแหน่เด้อบ่ทันรู้จักอยู่เลขรถว่าซั้นก็ผู้ลางคนก็ว่าเอาคือหลายโตแท้แปดศูนย์สอง <laughs> บ่แปดสองศูนย์เด้
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองค่ะ
แปดศูนย์สอง
นั่นล่ะ ค่ะแปดศูนย์สองแต่ว่าเขียนแปดสองศูนย์หมด
ครับ
<laughs> บ่แม่นสิออกตัวนี้ซะติมาเขียนผิดแอดมินเขียนผิด <laughs> ทั้งสองแผ่นซั้นติ
ร่วมกันทั้งสองแผ่นเลย
ครับ
นั่นล่ะค่ะนี่ล่ะอันนี้คือคือปู่เพิ่นก็ทักมาเนาะอันนี้เพิ่นทักมาว่ารถน้ำล่ะรถน้ำสิมาให้พ่อนั่นล่ะเบิ่งอยู่ท้ายมันนั่นล่ะเลาเลยว่าจั่งซี้คันเป็นคืองวดก่อนมันก็เข้าทั้งสามตัวล่ะค่ะ
ครับ
งวดก่อนเพิ่นก็ทักว่า รถแม่สมพรกำลังสิมารับ เลามีหลายคันเนาะ บัดนี้เลาเลยว่าเอาคันใดมารับล่ะพ่อ ฮ้วย คันกำลังสิมาคันรถตู้คันยาวยาวหั้นล่ะ มันสิออกอยู่หั้นล่ะ ไปเบิ่งเอาโลดว่าซั้น ทั้งสี่ตัว คันเอาสามตัวหน้าก็ถูก เอาสามตัวท้ายก็ถูกของแม่สมพรค่ะ เจ็ดห้าสองเจ็ดของแม่สมพรเจ็ดห้าสองเจ็ดมันออก มันออกเจ็ดสองห้าเนาะ นั่นล่ะ แล้วบัดนี้เลาก็ไปทักรถอั่นมหาเฮงอีก มันสิออกอยู่ทางหน้าล่ะ รถค้ำรถคูณตัวนี้ รถค้ำรถคูณออกตัวหน้าว่าซั้นว่า ตัวหน้าก็ห้า ห้าหยังก็ขำ ห้าเจ็ด โอ้ สองเจ็ดห้าบ่ของมหาเฮง รึตัวใดน้อ
ห้าสองเจ็ด
เออ ห้าสองเจ็ดเดะเนาะ อือ ห้าสองเจ็ดนี่ล่ะ มันก็ตรงกับของแม่สมพร
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าสิเอาน้ำมาถวาย ปู่ก็เลยว่า เออ มันสิออกอยู่นั่นล่ะ อยู่ท้ายมันนั่นล่ะ สิเอาน้ำมาส่งพ่อคันใดก็คันนั้นล่ะ เอาน้ำมาส่งพ่อเลาเลยว่าจั่งซี้นี่ล่ะ เอฟ ซี ก็เลยรอติดตามว่ามันเป็นตัวใดแน่ปู่มันเป็นตัวใดแน่ว่าซั้น เขาเขาก็เลยมาส่งมื้อเช้านี่ล่ะค่ะ ส่งมื้อเช้าก็เป็นเก้าห้าเก้าสี่ค่ะ อันรถมาส่งมื้อเช้าเก้าห้าเก้าสี่ แต่ว่าอยู่ทางข้างมันสิเขียนว่าสองสาม เพราะว่าปู่ก็เคยย้ำเนาะ เพิ่นก็เคยย้ำว่าเว้ากับเอก อั่นคันมีโชคมีหมานสิได้โชคใหญ่เด้อบักเสี่ยเอก เลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะ โชคใหญ่อย่าลืมเฮ็ดต้นกาลพฤกษ์มาให้พ่อเด้อว่าซั้น แกก็เลยถูกอีหลี
อืม
ก็เลยได้โชคใหญ่อีหลี ได้หลายเติบได้หลักแสนล่ะค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าสิให้เฮ็ดมามื้อใดล่ะพ่อว่าซั้น ปู่ปู่ก็เลยว่าให้เฮ็ดมามื้อวันที่สามสิบสองแล้วว่า สามสิบสองว่ามันคือไกลแท้ล่ะ เดี๋ยวพ่อนับเบิ่งใหม่ก่อนเดือนนี้ มื้อสันวันดีคือมื้อที่เท่าใดเลาว่าวันที่สองสิบสามเลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะ บัดทีแรกเลาว่าสิเฮ็ดสามสิบสองหั้นน่ะ สามสิบสองของผู้อื่นบ่มี มีแต่ของพ่อนั่นล่ะเลาว่า บัดนี้กลับก็เลยเฮ็ดสองสิบสามเลาว่า นั่นล่ะเฮ็ด เฮ็ดมาวันที่สองสิบสามเด้ออย่าลืม เกินมื้อนี้บ่ได้เลาว่า ให้เอาวันที่สองสิบสาม อันนี้คือปัญหาของปู่เนาะ นี่ล่ะเราก็เบิ่งพิจารณาเบิ่ง ฟังเบิ่งเป็นแนวทางเนาะ นั่นล่ะ เอฟ ซี แล้วก็แอดมินก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคน ซุมบ่ได้มาเพิ่นบ่ได้มาเนาะ เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลก็อดเอาซะก่อน เบิ่งตามช่องล่ะค่ะ ติดตามนำช่องล่ะค่ะ หลายช่องอยู่เนาะเพิ่นเข้ามาก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ต่างจังหวัดคือมาบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าปิด ปิดทำการจักหน่อยปิด แต่ว่าช่อง YouTube นี่คือให้มาคือหยัง เพราะว่าเป็นสื่อสารเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากร่วมบุญนำ อันนี้เพิ่นก็ได้ฝากมาแม่นบ่เนี่ย อยากเบิ่ง
จ้า
ครับ
ดวง อ่า เดี๋ยวบัดนี้สินิมนต์ปู่ให้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ก็สินิมนต์ปู่ให้เนี่ย เพิ่นอยากเบิ่ง ปกติแม่ครูก็ว่าบ่ได้เบิ่งเพราะว่ามันยาก
อ่า
มันยากในสายงานนำปู่อยู่ เทิงได้ไปเฮ็ดธุระให้ปู่ไปเบิ่งนำวัดนำวาน่ะ แล้วก็สิเฮ็ดต้นเงินไปถวายนำวัดนำแหน่
ครับ
แล้วก็ แล้วก็เทิงเหรียญเพิ่นบูชามาน่ะค่ะ มันยาก
ครับ
แล้วก็มันก็เลยบ่มีเวลาได้รับฮอดโทรศัพท์
ครับ
ให้หลานรับให้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากบูชาหรือว่าอยากได้เสื้อก็ติดต่อนำเอกเด้อค่ะเด้อได้อยู่
ครับ
นั่นล่ะเขามีเบอร์โทรขึ้นให้อยู่ดอกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสินิมนต์ปู่ให้
ถ่ายไหมวะถ่ายไหมบ่
อ่านออกบ่คะผู้ลางคน นางพรรณีแม่นบ่ ยศปัญญากับนางร้อยใจ
ค่ะ
ถ่าย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับดาพารวยนะคะ วันนี้ดาพารวยก็ได้เดินทางมาที่บ้านแม่ครูหอมหวนนะคะ ได้นำปัจจัยที่ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะ ทางใกล้ทางไกลเนาะ ที่โอน มา มาให้เอสดาพารวยได้นำมาถวายแม่ครูนะคะ ตอนนี้ดาพารวยก็ได้นำมาถวายให้แม่ครูเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาพารวยก็จะประกาศ ให้ทาง YouTube นะคะ จ้า ก็มีคุณชลิตา คำพิธโนน คุณณรงค์ชัยจันล่า คุณมหาลาภ คุณบัวลีแก้วคำลา คุณนุทยาราชชัย ราชสุยแสน คุณอารีวันใจเกษม คุณยุพิน มูลอาสา คุณมนูนวันทอง คุณวิมุล ภูมิ คุณเปลี่ยนภูมิ คุณฤทธา ค้าทันเจริญ คุณจินตนาพรแก้ว คุณชุ ชุติมาแสงดี คุณใกล้รุ่งสนธินนท์ คุณทรงพล ขอโทษค่ะ คุณทรงพรทิพันธ์โชตกุลค่ะ คุณพันนียศปัญญา คุณพนมวันแก้วพวง คุณสำราญศรีสวยเป้า คุณโสติกาปั่นกิ่ง คุณอมรสิริแสงแสนเวช และคุณสำลี และคุณสำลีนะคะ พร้อมป้าเสงี่ยมนะคะ คุณอ้อยใจปัด คุณอ้อยใจปัดแปลงนะคะ ถ้าเอดดาอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจเอดดาพารวยให้นำปัจจัยมาถวายแม่ครูหอมหวนนะคะ
ขอขอบคุณเอฟ ซีทุกท่านนะครับ ซอยกันนะครับนำปัจจัยมาถวายให้แก่
ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านนะคะ
แม่ครูหอมหวนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่แอดมินอาจจะขาดตกบกพร่องไปนะครับ อาจจะ บ่มีรายชื่อก็ ทักมาทางช่องได้นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะหลงหลงลืมลืมๆนะครับก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะ เพิ่มเติมให้นะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่
อันไหนที่ ผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเอฟซี
ให้การติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปหาแม่หอมหวนนะครับเนาะ
ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ คลิปนี้ดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ รอพบกันกับคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ ตอนนี้ก็สวัสดีค่ะ